เปลี่ยนจากพนักงานประจำจนเป็นรายได้เดือนละแสนทำยังไง ครูนี่มีทางออกให้ค่ะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่คุณออกมาไลฟ์อย่างเดียวนะสำหรับคนที่ไม่กล้าออกกล้องนะคะสำหรับคนที่ยังพูดไม่เก่งสำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ ครูนี่มีทางออกให้ ตอนนี้ทุกๆแพลตฟอร์ม คุณสามารถโตได้ ด้วยการที่เราไม่ต้องเอาหน้าออกกล้อง คุณแค่ถ่ายรูปสินค้าก็ได้ หรือคุณไปเอารูปสินค้าจากแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วเอามาลงก็ได้ ตอนนี้ออนไลน์มันทำงาน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าตลาด e-market นะคะ หรือแม้แต่โซเชียลมีเดีย Facebook TikTok IG คุณแค่ลงไว้เฉยๆ แล้วปล่อยให้มันทำงานไป 24 ชั่วโมง แค่นี้เขาก็จะทักมาซื้อของคุณเอง แต่ trick สำคัญนะคะ ถ้าคุณไม่อยากเอาหน้าออกกล้อง คุณต้องทำรูปให้สวย คุณจะต้องเขียนหัวข้อให้เป็น คุณถึงจะสามารถขายสินค้าได้จำไว้นะคะ ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเอาหน้าออกกล้องคุณก็สามารถรวยได้ ถ้าไม่อยากเป็นพนักงานจนๆ เรามาเริ่มรายได้เดือนละแสนกันค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคออนไลน์ดีๆแบบนี้กดติดตามครูนี่ไว้นะคะ มีเทคนิคดีๆแบบนี้มาแชร์คุณในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ